เอ่อ เอาไงดีวะ ไม่ทำมานานแล้ว ช่องหาย <laughs> โอเคครับ มาอยู่กับ โอ เอ็ม จี ที เอช ในเกม Roblox โหมด Blox Fruit นั่นเองครับ เมื่อกี้ลืม หลงๆลืมๆนิดหน่อย เป็นเวลาประมาณตีสี่กว่าๆนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ เอ่อ active หน่อย ปรเมศ <laughs> โอเค ผมจะมาเล่นทางด้านของผลแสง จริงๆอะก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบ เอ้ย ทำไมมัน ทำไมแบบมาอยู่ดีก็เปิดคลิปมาแล้วก็เล่นเกมนี้เลย ก็คือไอ้ที่ที่หายไปนานๆไม่ใช่นะ <laughs> นะคือเล่นในเกมหายแล้วก็มีอัดคลิปอื่นๆ แต่ว่าคลิปเสียงมันเบามากตอนคุยกับเพื่อนฮะ มันไม่ใช่ไปดูในคลิปเก่าได้ฮะ คือเสียงมันเบาเบาฮะ จนไม่รู้จะทำไงดีฮะ เพราะตอนแรกบอท Discord อาจจะมีแต่ว่าผมทำไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวจะขอให้เพื่อนทำแล้วกัน อ่ะ พักเรื่องนั้นก่อน วันนี้มาอยู่กับตัวละครอย่างเชฟกอร์ดอนแรมซี่นั่นเอง กอร์ดอนแรมซี่เหมือนไหม เออ อ่ะ มาเล่นผลแสงนะฮะ จริงๆ กะตอนแรกกะจะทำคลิป เอ่อ เล่นผลมังกรในมือถือนะ แต่ว่า เออ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล่อง เพราะว่าแบบ คือเล่นมานานแล้วผลมังกร แล้วก็แบบทีนี้เราก็เล่นผลแสงมา เพราะเราชอบตัวละครบอสซาริโน่ ก็เลยแบบ เออ แต่ว่าแบบเปลี่ยนมาเล่นมั่ง เพราะว่าเพื่อนแม่งส่งผลมังกรให้ อ่ะ พูดพากย์ทำเพลงโมโตโตเหลมานานแล้ว ก็คนอยากดูผมสู้ไม่ได้อยากดูผมมาพาม เอาเฮียใส่แว่นมาแล้ว มาพามเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เก็บเงินก่อนครับ เพราะว่าเราจน เออ คลิปนี้ถ้ามีความแหลกก็ขออภัยนะ มัน มัน มันแหลกอะ ทำไงได้วะ พระเจ้าช่วยมันไปไหนกันหมดนี้ เฮ้ย เหมือนจะได้ย้ายเซิร์ฟว่ะ เออ อ่ะ ผมขอ ผม ผมขอลองหาสักพักนึงก่อนแล้วกันค่อยไป ผมได้ยินเสียงมาจากทางนู้น มันต้องตีกันตรงนู้นแน่ๆเลย เดี๋ยวว่าจะมีคลิปอัดกับเพื่อนนะฮะ ตอนเช้าๆ ไอ้ตอนบ่ายๆ เย็นๆนะฮะ ถึงจะทำ ไม่รู้จะทำจริงเปล่า แต่ว่าต้องถามเพื่อนว่ามันเอาบอทอัดคลิปวิดีโอเข้า Discord ไอ้อัด อัดเสียงเข้า Dis ได้หรือเปล่า เพราะผมเคยทำมันไม่ได้ ผมไม่ใช่แอดมิน นี่ไง โอ้โห เขาตีกันอยู่อย่างนี้ โดนลุมเหรอ ทำไมเป็นงั้นวะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน เอ่อ บอกก่อนว่าผมเป็นคนที่เล่นในมือถือค่อนข้างที่จะกากนะฮะ แล้วก็เล่นในคอมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะ ผมเล่นเกม Roblox แบบโหมดนี้ไม่ได้เลยมือถือ อ่อนมากฮะ เสียงมันจะดังเกินไป ผมไม่อยากยุ่งอะ แต่ก็สักหน่อยเถอะวะ สักหน่อย สักหน่อยเถอะวะมึงอะ สักหน่อยเถอะวะมึงอะ ไอ้ขี้คายไปไหนมึงอะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนด้วยนะ ไอ้ยาตาโนคากามิใช่ไหม มึงจะหนีใช่ไหม โอ้ย มันจับผม เฮ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยแหลก มีผลแสงผู้นี้ทันเหรอวะเพื่อน ยิงแม่งเลย อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมก็ว่าบินตามมัน ดีกว่า ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราใช้อีก อ๋อ ไม่โดนดิ โอ้โห เจ็บปวดหัวใจ จะเล่นน้ำพายุนี่ไง แม่งเลย เฮ้ย โอ้ ไอ้ดาบ ถามว่าคอมบงคอมโบก็มีนะฮะ แต่ว่ามันติดยากฮะ ไม่ใช้แม่งเลย ง่ายดี เอาเป็นว่าผมจะปล่อยมันแล้วก็ เออผมก็กดฆ่าตัวตาย เอ้ย ผมออกจากเซิร์ฟแล้วกัน ไม่มีอะไร มัน มัน มันไม่น่าสู้อ่ะ มันหนีอย่างนั้น ก็เข้าใจแหละว่าเราไปลุมเขา อ้าว เพื่อนไปเล่นอยู่นี่หว่า โอเค แล้วนี่ในการที่จะเล่น Roblox เอ้ย โอ้ เหมือนเข้ามาเซิร์ฟเดิมเลยอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมเอ้ย เฮ้ย สวัสดีเจ้าคนข้างหลังของฉัน โอ้ พระเจ้าช่วย มึงมานี่ดิ มึงมา มึง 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 มึงมาตอบสนองความใคร่ของพี่ดิน้อง ผมมันใช้ซูจิตะด้วยอ่ะ พระเจ้าช่วย พีพีดิ ไอ้ ไอ้ที่มันพิมพ์นี่คือมันด่าผมควยแน่สามคำเงี้ย พระเจ้าช่วย พีพี โอเคไหม เฮ้ย เฮ้ย เขาออก โอเค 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 อ่า มึงได้เจอ กูเจอคนทำคอนเทนต์ละ เย็ดโด เปิดก่อนเลย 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 บาย ไม่โดนด้วย เปิดก่อนเลย เย็ดเป็ด เปิดก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย อืม ไม่ให้กิน ไม่ให้กินฮะ โอ้โห ซูจิตาดาบแรงมาก อ่า พระเจ้าช่วย กล้วยบวชชี อย่าเข้ามาใกล้กูนะ ไม่ใช่แค่ผลแสงตัวน้อยๆ โอ้ เฮ้ย โอ้ ผมว่าตีกันนานแน่เลยว่ะตรงนี้ เฮ้ย อย่านะ กูรู้มึงจะทำอะไร ไม่ไงมึงหมาเหยียดแมม ไปแล้วหนีก่อน เฮ้ย ทำไมมันเล่นแปลกๆวะ มันเล่นเหมือนเล่นในมือถือเลยอะ เออ เล่นเหมือน เหมือนอยู่ในมือถือเลยอะ แปลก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 การเล่นแปลกมาก คือปกติคนใช้ซูจิตะผมจะตัว ตัวอะไร จะกลัวนะฮะ แต่ว่า เอ้ย มันอะไร มันเล่นอะไรของมันวะ เล่นอะไรของมันวะ อะไรของมันวะ มันเล่นอะไรของมันเนี่ย เฮ้ย กูจริงจังวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการฟรีแล้วกัน ผมมีแคนด้วยนะ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ อยากเข้าแคนก็มานี่ได้ เดี๋ยวจะเอาแคน เดี๋ยวจะเอาเปิดแคนให้ดูแล้วกัน อยากได้คนตอนเนี้ย คนน้อยมากเลย มา เอ่อ แล้วตรงนี้ผมก็ลืมให้ชื่อแคนจนได้ ไอ้อุบาทอีกอ่ะเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ มันก็เล่นโง่ๆกับมันด้วยกันมา ไหนๆมันจะเล่นโง่มาเล่นเป็นเพื่อนมันหน่อยมาโอ้ยโอ้ย combo ติด combo ติดมันมันมันจะ combo ใช่ไหมเนี่ย <laughs> กูเห็นเห็นลาง combo กูเห็นลาง combo เลย อุ้ยจะแพ้ไง เฮ้ยโห โอเคจบแล้วมั้ง เฮ้ย จะจบได้ไงวะเฮ้ยโอ้โหประมาทกูไม่น่าเลยเฮ้ยเอ้ยโอเคไม่เล่นประมาทละโอเคเออเล่นแบบจริงจังละ จริงจังจริงจังละ ว่ามันประมาทไม่ได้ละเชี่ย โอ้โห โอ้โห แรงนะมึงอะแรงนะมึงอะไปไหนอ้า คือขอโทษสำหรับใครที่หงุดหงิดกับการเล่นของผมนะครับผมไม่เก่งจริงๆมันจะวิ่งไปไหนเนี่ย ผมไม่เก่งอะเล่นเกมนี้ไม่เก่งพูดเลย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรของมันนะเอาเอาเอาหนีเฉยเอาโอ้พระเจ้าช่วยนี่อีกหน่อยผมจะไม่ตามมาแล้วเนี่ยคือผมเบื่อพวกที่มันเล่นแล้วหนีมากเลยมันเลยแบบมันจะวิ่งวิ่ง โอ้โหวิ่งตามเธออย่างนี้นิ่งเฉยอยู่กับที่ โอ้ยไปไหน พยายามวิ่งตามเท่าไหร่เร็วแค่ไหนแค่ไหนก็ไกลไอ้เหี้ยเอ้ยยากชิบเป่งเลยตีกู เนี่ย ผมขี้เกียจตามมาแล้ว แต่มันก็มีสักจุดหนึ่งเว้ยที่มันแบบเหนื่อยเหนื่อยกับการกระทำ เหนื่อย โอเค เราจะจริงจังมากที่สุดนะ เฮ้ยไม่จบอีกเหรอมันยืนเฉยๆทำไม เอามันยืนเฉยๆทำไมเอ้ากูได้ค่าหัวฟรีเอ้า อะไรอ่ะยืนเฉยๆให้กูตีทำไมพระเจ้าช่วย อะไรเนี่ย เออเออวะ อะไร โอเคถือว่าเขาพยายามแล้วกันนะไอ้หมอนั่นหมอนั่นมึงกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ บังอาจใช้ผลแสงกันเลยอะไรวะ โอ้ แต่เหมือนเขาจะไม่เปิด พี พี นะ เฮ้ยเปิดนี่หว่าโอเค เปิดเปิดโอเคโอเคโอเค เมื่อกี้มันน่าจะเน็ตปิงนะครับผมว่า ผมว่าน่าจะกลับมาจริงจังแล้วเลย มั้งนะนี่ไงมึง จริงจังไหมล่ะโอ้ หลบก่อน ผมสุ่มฮะเมื่อกี้พูดตรงมันหันยากอะในมือถือผมไม่อยากผมไม่กล้ากล้าหันอะเวลา โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาสิเอาสิ เอาสิใครมี combo ผลแสงกับไอ้หมัดหานี่ก็ช่วยบอกกันด้วยนะมีแต่ว่าไม่ได้อยากใช้เพราะว่ามันใช้ยาก ฮึบโอ้โหไม่โดนพระเจ้าช่วย แม่งผมว่าเล่นเกมนี้เสี่ยงนะแม่งเจอโปรบ่อยเหลือเกินเอ้ายืนทำอะไรดิ อ๋ออันนี้คือเน็ต ping ใช่ไหมอะเออ มันเน็ต ping ไว้ทุกคนมันเน็ต ping ไว้ทุกคน แล้วไงวะกูล่าค่าหัวโว้ย เฮ้ย เฮ้ยดิ้นพลาดเลยเว้ยเฮ้ยไปไหนเว้ย เฮ้ยกลับมาก่อน เรายังคุยกันได้นะ เดี๋ยวสิ จบแล้วมั้งจบแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูขี้เกียจแล้วเนี่ย เอาอีกแล้ว อะไรที่มันจะชนะไอ้ชายคนนี้ โอ เอ็ม จี ที เอช มันก็จะทำให้มันยากลงไอ้เหี้ยเอ้ย เออหลบก่อน อ่ะ อันนี้คือมันเน็ตปิงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาอย่างไรแล้วเอาแล้วมันเน็ตปิงผมก็ตีไม่โดนซะด้วยนะ โอ้เก่งเป็นบ้าเลยเว้ย โอ้โหแน่สิว่ามันเน็ตปิงอ่ะผมจะตีมันยังไงอ่ะ มันมันว้าไปว้ามา แล้วไอ้ที่ตีไม่โดนผมว่าเมื่อกี้มันตีโดนนะแต่ทำไมมันแปลกๆวะ ได้อะไรวะ กลัวคนเยอะมากเลยอู้ไปแล้วไปแล้ว อ่ายังไง โอเค ขอจริงจังกับคนนี้ก่อนครับ นะ เอิ่มนี่คือจริงจังสุดแล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้เน็ตปิงใช่ปะโอ้โหผมจะสู้ยังไงล่ะ จบยังพี่ จบยังพี่ จบยังพี่จบยังพี่พี่จบได้ยังเนี่ย พี่เล่นผมมาเกินพอแล้วนะ โอ้ยเย็ดโดนี่กูปิงเองป่ะวันนี้ก็ไม่นี่หว่า <laughs> เอามันพิมพ์ไม่ได้ <laughs> ผมว่ามันต้องพิมพ์ว่าแบบปิงแน่ๆเลยเชื่อผมปะแต่ผมอ่านไม่ได้ไงไม่ใช่อายุไม่ไอดีเนี่ยมันอายุไม่ครบอะ อายุมันน้อยอ่าผมไม่พิมพ์แล้วกันเมื่อกี้จะพิมพ์เราก็ลืมเหมือนกัน เขาจะวัดกับผมอีกเหรอเฮ้ยเอาจริงดิ แค่นี้ก็พอแล้วมั้งพี่พี่พอแล้วมั้งพี่พี่พี่เอาจริงดิ พี่ <laughs> พี่ล้อผมเล่นแน่ๆเว้ยพี่ล้อผมเล่นแน่ๆเว้ย โอเค ถือว่าเขาก็ยังอยากสู้กับเราอยู่เราก็สู้กับไอ้ยา และไอ้ คนดูที่เข้ามาดูมาบอกว่าเอิมพี่มาพีพีผมนี่ไปไปไกล <laughs> ไม่อยากพีพีเล่นไม่เป็น อะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้เติมอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยมึงจะไปไหนอือ ตาย ตายซะอืมเย้ยเอาไม่โดนโอ้ยถ้าเมื่อกี้แม่งเอ้ยผมพลาดเอง <laughs> ผมพลาดเองครับเฮ้ย ปึ๊บ โอ้ไม่โดนไม่โดนได้ไง โอ้โหโอ้ยอืมไปไหนนักหนาวะ ผมว่าคนนี้เล่นในมือถือแน่ๆเลยอ่ะ เนี่ยดูดูดูเขา คอมโบแปลกๆ ปึ๊บจบได้แล้วจบได้แล้ว <laughs> มึงจบได้แล้วหมายัดแม่ นี่กูขี้เกียจเล่นกับมึงแล้วนะเนี่ย สุดยอดสุดยอด สุดยอดอาชมเขาหน่อยไหนๆเขาก็ยอมสู้กับผมสุดยอด โอ้ อือ หึ เพราะพิมพ์อะไรวะ <laughs> ปิงเยอะผมเข้าใจ เฮ้ย กูพิมพ์คำว่าเยอะผิดป่าวะเนี่ย พระเจ้าช่วย เอาจริงดิ ไอ้เหี้ยตกภาษาไทย ใช่ป่าวะ กูพิมพ์ผิดป่าวะ โอ้โห การอ่าน การอ่าน อ่านได้ ไม่รู้ดิ มันยังไงก็ไม่รู้ว่าภาษาไทย อ่ะ เราจะเล่นกับผมต่อไหม เราจะเล่นกับผมต่อไหมเอาเขาเล่นเว้ยเขาเล่นเว้ยเอาเล่นเล่นเว้ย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 มีมีโพวีสองด้วยเออว่าแต่เรามีโพวีสองมาทำไมวะ เฮ้ยเลยเชฟกอร์ดอนผู้นี้ ใช้ใช้ไม่โดนได้ยังไงวะ ก็กราบขอโทษท่านใดที่แบบแบบมาดู เป็นผู้เล่นในมือถือเก่งๆก็ขอโทษได้นะครับเพราะว่าผมเล่นค่อนข้างที่จะอ่อนแล้วฮะ เฮ้ยเจอเขาเอาจริงว่ะเฮ้ยเจอเขาเอาจริงว่ะ เจอเขาเน็ตดีว่ะเดี๋ยวนะ ขอขอขอจริงจัง เฮ้ยเฮ้ยหมอนี่มันเน็ตดีขึ้นแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ย เย้ไม่โดนเว้ยเฮ้ยเฮ้ย skill bug เว้ย นั่นแหละฮะขออภัยที่คนที่เล่นในมือถือนะครับก็จะพูดวนไปวนมาทำไม คนที่เล่นในมือถือแล้วมันเล่นกันเก่งๆนะผมขอโทษด้วยนะครับผมเล่นค่อนข้างที่จะกากนะ พระเจ้าช่วยไปไหน เซิร์ฟผมไม่ตึงผมเข้าใจไอ้เหี้ย ต้องไปเฮ้ยไม่โดนพระเจ้าช่วยแม่งวิ่งเข้าไปหาโพมันทำไมวะ งงงงกับตัวเองอยู่แป๊บนึงให้กูคุยกับตัวเองก่อนไปไหน มึงอ่ะมึงอ่ะไอ้วิ่งมาโดนใส่ อะไรของมันวะอะไรของมันวะโอเคเฮ้ยแต่เธอแต่ถือว่าฝีมือเขาได้เลยเนี่ยน่าเอาเข้าแคนจังเลยอ่ะ เอ้ยเขาเปลี่ยนอาวุธเหรอเปลี่ยนอาวุธเหรอเฮ้ยเขาเปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธป่ะวะ ไม่ได้เปลี่ยนเลยวะเขาทำอะไรของเขาวะแล้วเขาไม่แปลงร่างพาสู้ผมวะมันไปง่ายกว่าเหรอวะแบบวิ่งไล่ตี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  อะไรกันอะไรกันอะไรกันเฮ้ยอะไรกันเฮ้ยเฮ้ย กูเบื่อที่จะสู้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคลิปนี้แม่งได้สู้กับคนคนเดียวทั้งคลิปเลยวะ นี่มันก็มาสิบห้านาทีแล้ว อยาก อยากตีกับคนที่เยอะกว่านี้แต่ว่าไม่เป็นไรเรา เรายังฝีมือ ต้อยต่ำอยู่ ว่าแต่มันเปิด พี พี ป่ะวะเนี่ย มันเหมือนไม่ได้เปิด พี พี เลยวะแปลกๆเนี่ยมันไม่ได้เปิด พี พี ไม่ใช่ปะ ผมจะดูเข้าไปสักพักแล้วกันเหมือนว่าเขาลืมเปิด พี พี ป่ะวะ มันลืมเปิด พี พี นี่ เอ้ย ใช่ป่ะวะหรือผมไม่ทันสังเกตหรืออะไรวะ เหมือนเขาไม่ได้เปิด พี พี อ่ะผมตีกับเขาไปสักพักแล้วกันผมไม่ค่อยอยากจะแบบ ยืนอยู่เฉยๆผมกลัวว่าถ้าเขาเปิด พี พี เข้ามาเราจะโดนเปิดก่อน ผมพ่นก็ได้ เหมือนมันเปิด พี พี เลยหรือว่าฮาคิมันแค่เยอะเฉยๆวะ อ๋อ อะอะไร ประหลาดประหลาดประหลาดนี่เป็นถือเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมันไม่ได้เปิด พี พี นี่หว่าใช่ไหม เนี่ย มึงตลกเหรอ มึงตลกเหรอมึงไม่ได้เปิด พี พี ไม่ใช่เหรอเฮ้ย โอ้โหมึงก็ให้กูทีตั้งนานเนาะไอชิบหายมันหลอนต้นตีนเลยเนี่ย เอา ไปไหนเพื่อน มึงลืมเปิด พี พี พวกโอ้ย อ่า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  อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วโอเคโอเคโอเค โอเคได้เวลาได้เวลาเซิง เอาไม่โดนเดี๋ยวหนีก่อนเดี๋ยวเขามาเปิดเอ้ยเดี๋ยวเขามาทีเผลอเราเออไม่ใช่ทีเผลอเข้าหลังเรา เขาเป็นที่อะไรกันหลังผมปะวะที่ผมว่าเขาแปลกๆนะ เป็นปัญหาอะไรกันหลังผมปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงอยากดูเชฟมึงอยากดูตู่เชฟกอร์ดอนขนาดนั้น ฮึบ กอร์ดอนแรมซี่หลบแป๊บอือหือเย้ย ยืดเอาไปโดน เฮ้ยอะไรวะ เล่นอะไรของกูเนี่ยเล่นอะไรของกูเนี่ย เออโอเค เออสวนกลับเขาได้สัก skill หนึ่งก็ยังดีแล้วไม่ต้องมาถามผมเรื่องเปิดปิดฮาคิเลยนะผมเปิดปิดฮาคิไม่เป็น <laughs> ไม่ต้องมาสอนด้วยไม่ทำครับทำไม่เป็นนิ้วไม่ได้เร็วขนาดนั้น เร็วขนาดนั้นผมไปอีสปอร์ตนานแล้วจริง อืม ฮึบโอเค นี่ผมไม่ได้เร็วขนาดนั้นเปิดเกมอาจจะไม่สังเกตได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในมือถือมัน ค่อนข้างที่จะถ้าเปิดถ้าเปิดภาพสูงมันค่อนข้างที่จะเล่นยากครับคือถ้าไม่ใช่ iPhone iPad อะไรนะคือผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับแล้วผมแนะนำให้เปิด Fast Mode ด้วยนะถ้าถ้าสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องภาพอย่างผมอ่ะ อ่าไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ขอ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 ตั้งสติแป๊บนะ โอเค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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมเขาอันนี้ยังอ่ะ เฮ้ย โอ้ ทำไมเดี๋ยวทำไมตอนนี้เขากลับมาอันนี้ผมแล้ววะเขากลับมาเซิร์งแล้ว เฮ้ยผมไม่โดน เขาเน็ตมาแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมไม่เหมือนเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ต้นคลิปแม่งเล่นหาอะไรก็ไม่รู้ พระเจ้าช่วย อุ้ยอือวิ่งไปโดนทำไมเนี่ย เดี๋ยวว่าทำคลิปแนะนำตัวเองดีกว่า แล้วก็ใช่ เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่น จี ที เอ เหมือนสมัยก่อน แล้วไม่ใช่ออนไลน์นะ เล่น จี ที เอ San แบบ เอ่อ แบบ แบบไม่ออนไลน์แหละ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการทำคลิป อย่างนั้นสนุกกว่าผมมากกว่า ผมเป็นคนที่ชอบรถอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมว่าจะกลับไปทำละ ก็ฝากไปดูกันด้วยแล้วกัน คนที่ยังมีชีวิตอยู่ในช่องผมอยู่นะ เพราะว่าเห็นหลังจากคลิปฟาสนี่แม่งเหมือนไม่มีใครดูผมเลย ไอ้เหี้ย เศร้าใจชิบหายเลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมกลับไปก็ไม่รู้จะมีคนดู เขาชอบคิดว่าช่องผมเป็นคอนเทนต์แบบนั้น อยากให้เขาเห็นผมเป็นอย่างนั้นนะ เข้าใจปะ อยากจะทำคลิปที่มันหลากหลายกัน เอ้ย ไอ้ที่ผมตีกับมันมานานแล้วนะ ผมเริ่ม ผมเริ่มเบื่อแล้ว อยากเปลี่ยนเซิร์ฟนะ อะไรวะ มันสู้กับคนคนเดียวทั้งคลิปเลยนี่ อ๋อ เน็ต ping แทน อือหือ พระเจ้า เป็นไงล่ะ ไปดูถูกเขาไปเยอะ ไอพี โอ้ย เอาแล้วมันไม่ combo ต่อแล้ว เอ้า อะไรของมันวะ ปวดหัว คนนี้ปวดหัว ฮึบ เฮ้ย กด skill ผิดอีก กดกระโดดเว้ย แบกลงฮะ แบกลง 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 ถอยหลัง ถอยหลังเดิน เพราะว่ามันจะง่ายกว่า เอ้า โอ้ย skill ม่วงไปหมดเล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 ย เฮ้ย มึงกูแย่แล้ว กูเชื่อ อย่า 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 เอาเน็ต ping อีกแล้วเหรอ มันโชว์เน็ต ping ไงใช่ไหมเนี่ย โอเค เราจะให้ เราจะให้อันนี้เขาแล้วกัน เอากด skill ผิด เอา เอา เอาสรุปมันเล่นอะไรของมันเนี่ย เอา เอาสรุปมันเล่นบ้าอะไรของมันเนี่ย เอา เฮ้ย มึงเล่นอะไรเนี่ย โอเค ผมถือว่า ไม่ถือว่าเฮียอะไรแล้ว มันเล่นหาอะไรของมันเมื่อกี้ เดี๋ยวเพราะว่าย้ายเซิร์ฟก่อนคลิปยี่สิบนาที เอาคลิปสักครึ่งชั่วโมงไหม ไอ้หนึ่งจิกห้าสิบแล้วนี่ โอ้โห เล่นอะไรของมันวะ ไอ้เฮียมึงเล่นอะไรของมึงวะ อ่านไม่ได้ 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 พิมพ์เหมือนผมเป็นไปได้ ผมว่าเล่นในมือถือแน่เลย อ่านไม่ได้ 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 อ้าว กูก็พิมพ์ กูก็พิมพ์ว่าอ่านไม่ได้ มันอ่านไม่ได้ ผมอ่านไม่ได้ เฮ้ย เฟี้ยววะให้เราอะเฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวอะเฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอะเฟี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวอะเฮ้ยเฟี้ยวเฮ้ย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 พีพีมึงอยู่ไหน แมกมาเหรอ แมกมาโง่ๆอ่ะ พีพีไหมอ่ะ อะไรนะเฮ้ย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 ดาบวันโดเหรอดาบวันโดบ้าไปแล้วเก็บไปแล้ววะ จะเล่นบนฟ้าอะไรอ่ะ จะเล่นบนฟ้าไหมอ่ะ เอ่อทำไมเหรอ เขาทำอะไรของเขา ทำไมเหรอ ทำไมเหรอครับ ทำไมล่ะครับ ผิดเหรอ ผิดเหรอผมว่าแล้วเขาเล่นในมือถือเชื่อผมยังไง เฮ้ยเฮียอย่าพูดงี้ดิมันประจานทั้งเซิร์ฟผมเคยเจอคนอย่างนี้แล้วแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้มันบอกมึงจะเล่นบนฟ้าทำเฮียแรงหนาผมเล่นผมมังกรเว้ยคือผมไม่เข้าใจว่าแบบเล่นบนฟ้ามันผิดได้เหรอผมผมพูดผมเล่นไม่ได้เลยก็ในเมื่อที่เราถนัดอย่างเงี้ยมันผิดเหรอวะผมงงกับไอ้พวก อย่างนี้อยู่เหมือนกันวะเขาไม่ได้บอกว่าแบบ ไม่รู้จะอ้างอะไรให้พวกเขาเลยคือ คือคือคือ คือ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  คือไม่รู้ผมผิดหรือเปล่าแต่แต่เขาพูดเหมือนว่าผมผิดงั้นอะถูกปะไม่ได้ผิดเลยเนี่ยมันมีอะไรให้ผมผิดวะไม่รู้ผมผิดตรงไหน ปวดหัวนะช่างแม่ง ผมไปตีโรงงานตีโรงงานเสร็จก็น่าจะไปไอ้เหี้ยเอ้ย มันมีประเด็นมันมีประเด็น ไอ้คนนี้มีประเด็นคนนี้มีประเด็นคนนี้มีประเด็นไอ้เหี้ยคนนี้มีประเด็นไอ้เหี้ย โอเคเอ้ยแต่ผมรู้ว่าไอ้คนที่มันออกนอกโรงงานเป็นโรคอะไรชอบฆ่ากันเว้ย เอาใหญ่แล้วเว้ย โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะไม่ต้องกดแชร์เบื่อ <laughs> ไปละ โอ้ดีใจว่ะ